ใส่เยอะ
ใส่เยอะๆบางทีบอกใส่เยอะๆโอ้
ๆนี่สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อองฟองมาเล่นเมนทอนกับโค้กกันนะคะ พี่อองฟองจะมาทดสอบว่า
โอเค
ระหว่างโค้กขวดหรือโค้กกระป๋อง เราจะมาดูกันว่าโค้กไหนพุ่งแรงกว่ากัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดเมนทอนไหนเมนทอนอันไหนลูกเม็ดนี่เมนทอนลงไปนะคะทุกคน เราจะใส่ลงไปในกระป๋องก่อนอัน หรือว่าเราจะใส่พร้อมกันเลย
ใส่อันนี้ก่อน
ทีละอย่างก่อนนะ เราจะใส่ว่า เราอยากรู้ว่าระหว่างกระป๋อง
กระป๋องกับขวด
กับขวด อันไหนที่จะพุ่งแรงกว่ากันพุ่งเยอะกว่ากันใช่ไหม
แต่ฟองว่าอันนี้น่าจะพุ่งแรงกว่าเราพุ่งไปถึงข้างบนเลยตามน้ำเลย
อ่ะ พี่องฟองบอกว่าอันไหนน่าจะพุ่งแรง
อันนี้เลย
เป็นขวดน้องลีล่ะ คิดว่าอันไหนพุ่งแรง ขวดเหมือนกัน เนี่ยเราเรามาลองดูว่า อันไหนมันจะพุ่งได้เลยอ่ะเริ่มแกะเลย เดี๋ยวอองลีครับ
ทำตรงนี้ก่อน
ทำขวดก่อนโอเค เดี๋ยวเอาขวดมานี่น้องลีต้องระวังนะ เวลาลูกลงอ่ะ ลูกอาจจะล้มได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่องฟองแกะก็ได้ลูก เดี๋ยวรอก่อนให้ฟองแกะ
มันไม่ได้ safe zone เยอะ
หืม
มันไม่ได้ save เยอะ
นี่อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝาขวดโค้กเลย นี่เปิดฝาเอาเปิดให้น้องด้วยสิลูกเปิดให้น้องน้องลีระวังนะอย่าเอาหน้าเข้าใกล้นะ เดี๋ยวน้องลีนะแม่จะให้น้องลีหย่อนก่อนอ่ะพร้อมกันเลยก็ได้
ย้อนสอง ใส่อีกใส่อีก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รีบเกิน
รีบเกิน
ของพี่องฟองใส่สองอันเลย้
โอ ขึ้นแล้วลีลีลี
โอ้ ของพี่องฟองพี่องฟองใส่สองอันดีกว่า
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบเพียงฟองใส่สองอัน
โอ้โอ้ยพ่นเยอะมากว้าว
ลีระวังกางเกงลูกไม่เป็นไร
โอ้
นี่
โหของเดียงพ่นไม่หยุดเลยอะ
ใช่น้องใส่ต่อเนื่องไง เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเป็นกระป๋องเนี่ยเขาจะพุ่งหรือเปล่า นี่เราจะให้พี่องฟองใส่
ฮะ นี่ใส่เลย โอ้โห ยัดเลย
พุ่งไหมโอ้พุ่งเหมือนกัน
โอ้โห
พุ่งแต่ว่าไม่ค่อยพุ่งแบบสุดอะจริงๆเขาต้องใส่เยอะๆทีเดียวลงไปเลย
สองอันนะพี่ยังพออะวกวกวกขยับเลย เฮ้ยของพี่เป็นน้ำแดง
ใช่น้ำแดง โอ้โหเหมือนลาวาเลยอ่ะพี่ฟองเหมือนลาวาเลยอ่ะ
โอ้กิน ปกติพี่ฟองก็ไม่ค่อยชอบกินแบบนั้นนะ
น่าจะหมดความซ่าแล้ว
ฟองว่าอันนี้แรงกว่า
กางเกงเหยียก
เหรอ เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ใส่สามอย่างรวมกันเลย <laughs> น้องลีไปล้างหน้ามา ใส่เบกกิ้งโซดา นี่เบกกิ้งโซดาใส่เมนทอลลงไปเยอะๆลูก
อุ้ย
ใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวมันแตกนะแก้ว
ลงไปทั้งหมดเลยเมนทอนน่ะ
ใช่ โอเคใส่ลงไปมีอีกไหม เราต้องเอาดีเอาดีแกะอย่างแบบว่า
สมกันผมว่าน่าจะระเบิดขึ้นท้องฟ้าได้เลยอะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ระเบิดจะโลกแตก
นี่เมื่อกี้เราใส่แบบแยกกันนะ ตอนนี้เราเอาทุกอย่างมารวมกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูว่า
ลองยังคะ
เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวน้องใส่อยู่ลูก
โหซ่ามาก
เดี๋ยวเอาทุกอย่างมารวมกันเดี๋ยวใส่น้ำโค้กลงไป ดูซิว่าจะพุ่งไหม
ใจเยอะ
ใส่เยอะๆบางทีบอกใส่เยอะๆโอ้
ๆแล้วก็เตะคนไปด้วย ฟูอยู่นะฟูอยู่นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องอองดีกับพี่อองฟองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ